ค่ะสวัสดียา ไหนขอถ่ายรูปหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเธอ มันย้อนแสงหนึ่งสองสาม อะไรนะสวัสดีวันเสาร์ใช่ไหมฉันส่งสติกเกอร์
สวยมาก
มานานยัง
ผมแบบเป๊ะ ร้อนมหาสมุทรเธอ
สวัสดีครับผมแอดมินสุดหล่อของเรานะครับ
เดี๋ยวจะมีอีกรถมาใช่ไหมคะ
ฮะ
ป้าแบบ นี่หอดอันนี้
มาหวดมือนี้บ่ได้ว่ายน้ำเขาเพราะว่าเพิ่นเอารถมาเท
นี่หอดอันนี้แล้ว
ล่าสุดนะคะ
เออ
เนี่ย
มือนี้ ควรแก้การเอามาเท
เช็คแล้วแม่ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายไลฟ์คนเหรอ
โอ้ยสีเหลืองพระสงฆ์มาก เช็คชื่อเช็คชื่อ เช็คชื่อ ถ่ายรูปเช็คชื่อแล้วนะคะ
แล้วเช็คชื่อ
เช็คชื่อเข้าซ้อม
ชื่อเข้าสอบ
นมัสการ
มาอันนี้สวย
มาจากหนองบัวลำภูเนี่ย
ขอหนึ่งรูปหน่อย
ไปไหนมาเธอ
กลับบ้านไปงานรับเชิญมา
ค่ะ
ถึงมาย่ำใดกับปือย่ำนั้นพี่น้องค่ะ
นี่เห็นไหมครูเพิ่ง <coughs> เสียงหายแล้ว หมาฉันกับดาวตัวหนึ่ง
ฮะ
หมากับดาวตัวหนึ่ง
เหรอ
กับดาวหมาแล้วตัวหนึ่ง
วันนี้ ไม่เห็นร้องไห้เลย
มันตุย หมาน้อยไหม
ทำไมตาเหลือก
ฮะ
ทำไมตาเหลือก
นอนน้อย
พี่ยังมีบอกพี่ยังไม่อยากได้เรื่องอะไรก็รู้
ย่างเข้าไปได้ไปมันเปื่อย
สัมผัสหน่อยได้ช่องใหญ่ไหมเท่าแต่สิแปดแล้วบอก เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนพี่น้ำหวานอ่ะใส่ชุดเซ็ตน่ะเห็นตอนแรกนึกว่าพี่น้ำหวาน มาใส่ชุดเซ็ต ไม่
ไป สั่งมาจะใส่ชุดเซ็ต ฮะ สั่งชุดเซ็ตมาตอนใดอยู่
ไม่ชุดเดิม
อันนี้น่าจะไม่ใช่ชุดเซ็ต ถ้าชุดเซ็ต
ทำหน้าสวยๆดู เออเออ ชื่อคือฮ้อนแท้ ฮ้อนเนี่ย
เอาเข้าไปได้หรอไม่ได้ยินเสียง
ได้ค่ะพี่ โอ้ยสวัสดีครับเต้ง
สวัสดีครับ กินข้าวกันยังครับ
นี่ไง
โอ้โห
สดใสแท้
สดใสมากเลย พี่กรณ์หนุ่มปากหวาน เตง
สวัสดีครับ ครับขึ้นรถไฟเนี่ยครับวันนี้ป้า
มาโต๊ะใสอย่างหนากับว่าเขาแป้ง พระเอกดาวของเรานะครับน้องดาว
ดาวซินโดรมบ่
ฮะ
ดาวซินโดรมบ่
เอาสกายแปลว่าอะไร
แปลว่าท้องฟ้า
เออพระเอกสมมุติ
วันนี้ได้หรือยังคะ
ลงไปกี่คลิปแล้ววันนี้
เสียงจะของ
ลงไปแล้วครับเมื่อวานอันนี้ครับ
ได้คลิป ลงไปกี่คลิปแล้ววันนี้
วันนี้ยังไม่ลงเลยครับลงเพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับ
ไปถ่ายเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห
มือลองได้แล้วค่ะ
มา ขาดทุกการเคลื่อนไหวไม่ได้นะนี่สวัสดีพี่พึ่งพี่พึ่ง
สวัสดีรอบที่สาม
กินข้าวมา
สวัสดีค่ะ
กินข้าวกับพี่
แต่ยังไม่กินครับวันนี้ครับ
ยักกันให้น้องไปซื้อให้อุ้ยข้าวผัดอีกแล้วหรอ
น่ากินมากเลยอ่ะ
อุ้ยเมนูของใครคะเนี่ย
ร้านแม่ปะ ร้านแม่ปะ
ขอหารครึ่งได้ไหมคะอุ้ยทำไมตาเป็นหยิกมดยิก
ร้านแม่
อ่า
ยิกยิกยิกแบบนั้น เอ้ยหยุด
อี
ไม่ มันไม่ได้อยู่
อ่า
ห่อนคักได้หัน
ได้กันอีก อันนี้เพิ่งตื่นอ้าวสติกเกอร์สวยจังเลย
สติกเกอร์น้องออนะคะ
สวยมากสวยมาก
รู้ไหมว่าคนติดตามเพิ่มขึ้น 2,000 แล้วก็ วันเดียวยอดเพิ่มขึ้นอีก
ไม่แล้วครับไม่อีกแล้ว
เนี่ ย โอ้ยอันนี้บอสโจจัดให้แล้วนะครับเพราะว่า มันจืดฝนมันตกมาเศร้าจะเครือครับเนี่ย เราหันไปทางโน้นไม่ได้นะครับทางโน้นจะติดเวทีใหญ่ ติดเวทีใหญ่
อันนี้ตอนนั้นนาทีเห็นหลายหลายคลิปหลาย
ครับ
จืดแห้งทางเขา
แต่ตรงนี้จะลาดปูนหมดนะครับ ตอนนี้ก็ลงหินไว้ก่อน
ขันต้นนะคือเอาหินมาลง เพราะได้ยาง ไปกับซ้อม
อย่าหันไปโน่นนะอย่าหันไป
เพราะได้ยางไปกับซ้อมแบบ
รั
ลง
สเซีย
แต่งเร่งแต่งเร่งแต่งเลย
โอ้ยไหนจะเอาเครื่องสำอางมาให้ฉัน
อุ้ยอยู่ในรถเต็มเลย
มีอะไรที่
รถเต็มเลย
เซลไง
มีเยอะ สำหรับเพื่อนได้เสมอ
ฉันใช้ได้ไหม
แก้มเป็นอะไร
สำหรับเพื่อนได้เสมอ
แก้มเป็นอะไร
แพ้กุ้งค่ะ
แบบในชีวิตประจำวัน
ฮะ
มีอะไรที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม
ได้หมด
แบบ
ได้หมด
ผิวสาวสวย
ลิปมือนี่คือแบบลิปจากมิวรัชดาพรนี่คือเริ่มต้นที่สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือซ้ำต้นทุนเลย30 บาท
ของฉันละ
ลิปสติก
15 บาท
ทานุ่มไม่หลุดหัวไม่ติดหัวใหม่
15 บาท
โอ้ย
5 บาท
ขาดทุน
บ่ขาดดอก
<laughs> นุกเกอร์เธอเป็นคนแบบนี้
มันต้องเป็นการ test ก่อน test ระบบเบิง
นุกเกอร์อย่างเธอก็เป็นคนแบบนี้
ฉันต้องลองก่อน
เอาสติกเกอร์น้องมาแต่ใส่อ่ะอยากได้อ่ะ
ขอน้องไง
น้องให้
แมน
วะ เดี๋ยวไปถาม น่ารักเนอะ
ใบละเท่าไหร่นี่
ไปแล้วไหน
2 ใบ 500
ต้องไปหาร้อย
แมน
ป้าที่ไหนอยากได้
สำหรับราชดา2 ใบ 1,000
โอ้ย อันตรายมากเลย
บอก FC บอก FC ช่องน้องหมิวรัชดาพร
เออ เออ
ไปติดตามช่องนุกเกอร์และเพอร์โช Official ให้ก่อนถึงจะให้อันนี้
เออ เอาจริงจัง
ฉันมีเอาบอกก่อน
จริงจัง
ได้
พ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะนุกเกอร์บอกว่าถ้าไปติดตามแล้วจะให้สติกเกอร์เหรอให้มิวเหรอ
แมนแต่ให้ตอนนี้เลย
ให้ตอนนี้เลย
ได้แต่ไปติดตามให้ด้วย
อ่ะ ว้าสวัสดีครับ
ติดตามให้หน่อยนะครับเห็นไหม
จริงจังด้วยนี่
จริงจังเอานี่ฉันมีนี่
เอออยากได้อ่ะ
มาฉันเอาให้
น่ะ
ฉันมีหนึ่งอ่ะ ฉันขอน้องมาอยู่
อุ๊ยเธอมีของน้องกี่อัน
ฉันขอน้องมาอยู่
โอ้ของน้องเหรอ
สติกเกอร์เหรอ
ปังนะใครมีสติกเกอร์อ่ะ
เอาอย่าว่าเดี๋ยวเด้อ
เขาได้ทุกคน
เฮ้ยเขาได้คู่คนแต่ว่ามิวมาที่หลังมูไงมิวเรียกว่าได้
ก็ต้องไปขอค่ะ
อย่าว่าอย่าว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
วาสนาแท้เนาะ
อาถือไอ้ก่อน ข้างในฉัน อยู่บนอ
นะ พ่อแม่แม่ FC คะตอนนี้
อันนี้เธอเอาของไผ่ติด
นุกเกอร์กำลั
ของฉัน
ตัวตรงนี้ดิ
งหาสติกเกอร์น้องอุ๋งอิงให้มิวนะคะพอมิวมาที่หลังมูมิวก็ได้
อย่าลบลู่วิชา ครูบา อาจารย์
เอาเด็กๆเสียเหรอเธอ
ตัวเดียว
น้องไม่ดูดนมเหรอหรือว่าอย่างไร
แม่มันนอนทับ
แม่นอนค่ะ
อุ้ย
อย่ามาส่องกระเป๋าเซเลบนะกระเป๋าเซเลบแบบ
กระเป๋า
รก
ไก่
หลุย
มาก
ไก่เอครับไก่เอ
แม่นอย่างกอง
ไก่เอครับ
นี่
ว้าย thank you นะอยู
อ่า
่
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปกดติดตามให้ช่องนุกเกอร์ด้วยนะครับ
อุ้ยพ่อพ่อแม่แม่ FC จ๋าอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ช่องนุกเกอร์กับเก่งด้วยจ้า
เราก็ แมนถ่ายมากกว่า ถ่ายมากกว่าสิ
ช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official
แมน
เออ
ครับฝากด้วยนะฝากด้วยนะครับ
ก็จะถ่ายน้องอุ๋งอิงให้ดูตลอดนะครับช่วงนี้เพราะว่า
ใช่
มีโอกาสเด็ดพอกัน
แมน
เออแมนแมน
ก็ได้พ่อกันดู
ตีน้อยน้องก็สิออกงานแล้วเด้
อุ้ย ซัมซ่าช่วงนี้น้องอยู่น้ำทูเฮา
แมน
น้องสิแบบ
แค่อาทิตย์นี้ค่ะอาทิตย์หน้าเขาก็ออกงานแล้วค่ะ
แมน
เออ
วงหนึ่ง
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนุกเกอร์และเพื่อนช่อง Official แล้วก็ช่องน้องหมิวด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
ช่องพี่เก่งด้วยช่องน้องป๋องด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเด้อ กินหน่อยๆ